สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Grand Shooter นะครับ เกมนี้เป็นแนวแบบยิงนะครับ FPS เขาเรียกว่าแนวอะไรนะ ที่แบบเหมือนเกมตู้นะครับ reload อะไรประมาณนี้โอ้มาแล้ว อุ้ยกระสุนหมด แล้ว reload ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ต้องกดนี่นะครับ ต้องเล่น2มือนะครับ อ๋อ ต้องล้อด้วยจังหวะ อันตรายมากนะครับ เราต้องพยายามเก็บลูกไว้นะครับ เฮ้ย โอ้โห พลาดแล้ว นี่ มันมีจุดเล็งปืนนะครับ ว่ามันจะยิงตอนไหน มันจะดูตรงที่สีเหลืองนะครับ อย่ายิง อย่ายิง ยิงถังขยะเลย มาแล้วเหรอจ๊ะ บันทึกลูก บันทึกลูก อุ๊ย อ๋อ เราไม่ฆ่ามันนะครับ โอ้ อันนี้เราฆ่ามันนะครับ นี่ไง นี่ไง โดนปืน เอ้ย นี่ไง โดนปืน โดนปืน เจ็บมือ โอ้ เจ็บมือแล้วตายนะครับเอ้ย โอ้โห ไอตัวประกัน อยากตายมากใช่ไหม อยากตายก็บอกมาสิ โอ้โห เจอแบบนี้ฉันร้อนนะ เจอแบบนี้มันก็ร้อนเลยนะ โอ้โห โหดจริงๆนะครับ ฉันหนาวนะ โอ้ ฉันหนาวจังเลย แบบนี้มันไม่ไหวแล้ว จ้า ไม่สนแล้ว ยิงมั่วแล้ว สดชื่นแน่ เอ้ย ตึ้ง โอ้โห ไอ้นี่บอกโอ้ เจ็บมือ แล้วก็ตายดีกว่านะครับ แกล้งตาย นี่ไง มาดิ โอ้โห กระสุนหมดพอดี เฮ้ย โอ้โห รอดไปนะครับ อาบังบอกว่าอย่ายิงผมเลย อย่ายิงผมเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมช่วยเหลือนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ไงครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยเหลือทุกคนเลย โอ้โห มันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ไงยิง โอ้ย โอ้ย เหลือนัดเดียว นี่ไง โอ้ย โอ้โห กระสุนหมด นี่ไง เกือบไม่ทันนะครับ กระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว นี่ไง ยิงเข้าไป มาเลย นี่ไง โห เราเป็นสาวเลยนะ สุดยอดจริง ไม่นะแม่ ไม่นะพ่อ พ่อ แกตายซะเถอะ โอ้โห เหมือนเราเลวมากเลยนะ แล้วเราทำยังไงเนี่ย อ้าว นึกว่าจะมีให้เลือกว่า เอ้ย จะฆ่าเด็กหรือไม่ฆ่านะครับ เด็กมันก็คงแค้นแหละครับ ผมว่านะ เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเน็ตนะครับ ก็เชื่อมไปเลย ใครไม่มีเน็ตนะครับ ก็เล่นแบบออฟไลน์ไปนะครับ เพื่อนๆบอก อ้าวพี่ ถ้าผมไม่มีเน็ต ผมก็ไม่ต้องเชื่อมสิ ก็ใช่ครับ ถูกต้องที่สุดเลยนะครับ เอาละ เรามาเช็คตั้งที่2นะครับ sector นะครับ sector เอาละครับ เดี๋ยวเรามาต่อดีกว่านะ โอ้โห โอ้โห นี่มันปืนอะไรวะเนี่ย แรงจริง อ๋อ ลูกซอง โอ้ ลูกซอง ลูกซอง โอ้ ลูกซอง โอ้โห ใครโยนลงมาวะเนี่ย จะโยนเพื่อนลงมาทำไมนิสัยไม่ดีเลย นี่ไง โอ้ โอ้ มาเลย มาเลย โอ้โห เฮ้ย มันแรงจริง ฉันหนาวนะ อ๋อ 2ตัวเลยนะจ๊ะ แบบนี้มันก็ต้องเจ็บแน่นอน Mission Complete ชนะแล้วนะครับ โอ้โห เกมนี้มันไม่ได้ยากเลยนะครับ เล่นง่ายมากนะ โอเค เรามีลูกซองนะครับตอนนี้ โอ้โห อัปเกรดทีก็น่าจะเปิดกระเป๋า แคตตาล็อก ปึ๊บ ได้บาซูก้า เอาไม่ใช่ละ ปืน shotgun นะครับ 2 ลูก อันนี้บอกเลยเลยว่ายิงทีนะครับ มีดุ้นเนี่ย มีดุ้น หมายถึงว่าเจ็บตัวแน่นอนนะ หัวแตก หัวแตกแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง ในเรื่องนี้นะครับ เอาล่ะ เราตะลุยต่อกันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันนะว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย โอ้โห ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งยิง เออ ชุบ เฮ้ย อุ้ย เรามีปืนไอ้นี่ใหม่ เรามีปืนใหม่ โอ้โห เผื่อเจอ เผื่อเจอ นี่ อย่าเพิ่งเจอ อย่าเพิ่งเจอ ขอเปลี่ยนกระสุนก่อน ตึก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  โอ้โห เอ้ย ผมว่าเกมมันทำดีนะ เกมมันไม่ได้ทำขี้เละ โอ้โห เกือบไป เกือบไป เปลี่ยนลูกซองก่อน นี่ไง ผมว่าถ้ามันมาหมู่ต้อง คือเราต้องกดให้ไวนะครับ ในการเปลี่ยนเนี่ย นี่ไง ผมไวอยู่แล้ว โอ้โห อู้ ไม่ทัน ไม่ทัน เฮ้ย จุ เฮ้ย จุ ไปเปลี่ยนเป็นช็อกกัน อุ้ย ตาย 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 งานนี้ งานนี้ ไว้อะไรให้3วินะครับ กับการเปลี่ยนกระสุนไม่ทัน เอาละครับ วันนี้ผมก็ขอฝากเสื้อ G Sting ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้ว ขอฝากสาวๆคนนี้นะครับ โจนานะครับ โจนา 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 ใช่ไหม โจ J O A N นะ โจนา โจนานะ น่าจะชื่อโจนาแหละ โจนานะครับคนนี้เป็นทหารสายพรางนะครับซึ่งอาจจะดูวับแววนะครับแวววับนะครับบาดสายตากันได้นะครับแต่บอกเลยว่าเธอคนนี้นะครับมีอะไรเด็ดๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะครับว่าสนุกขนาดไหนนะครับเราก็มีปืนเนี่ยให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น33นะครับ shotgun magnum นะครับหรือว่าจะปืนไรเฟิลหรือจะเป็น ปืน AK นะครับ51โอ้โหเป็นไรเฟิลไม่มีนะ ก็ส่วนใหญ่เป็นปืนลูกซองกับปืนกลเป็นหลักนะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ฝากเกมนี้ไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบว่าชื่นชอบในการยิงนะครับหรือใครที่แบบว่ากำลังหาเกมแบบ ยิงเพลินๆนะครับก็มีเกมหนึ่ง สำหรับเกมนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดแชร์อย่าลืมนะครับแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ได้มีคนรู้จักมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีผมแชร์ในกลุ่มเนี่ยคนก็อาจจะมีเท่านั้นนะครับซึ่งผมไม่ได้รู้จักเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับก็อยากให้พลัง แห่งการแชร์นะครับช่วยกันนะครับก็ได้มีคนมาพูดคุยกันเยอะๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ